หนุ่ม กรรชัยถามเองตำรวจรวยจริงหรือไม่ คำตอบทำเอาฉาวกว่าเดิม ในรายการโหนกระแสนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ พิธีกรชื่อดังนะคะ อย่างคุณหนุ่ม กรรชัยได้ทำการเชิญ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย และทนายเดชา มาพูดคุยกันถึงประเด็นของผู้กำกับโจ้ค่ะ ที่ก่อเหตุรีดไถเงิน ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งในรายการเนี่ยคุณหนุ่ม กรรชัยได้ถามถึงเรื่องแชทที่ผู้กำกับโจ้เคยคุยกับคุณเมพิชชนาธดาราสาวชื่อดังนะคะ ในแชทเนี่ยมีการพูดถึงเงินที่ผู้กำกับโจ้แอบซุกเอาไว้อีก สองร้อยสามสิบ ล้าน เพื่อหลบเลี่ยงภาษีค่ะ โดยพี่หนุ่มเนี่ยถามว่า ผมถามว่าตำรวจณวันนั้นเนี่ยยศยังไม่ได้เป็นผู้กำกับเลย ขอโทษนะครับ มีเงิน สองร้อยสามสิบ ล้าน และคนที่เป็นระดับนายพันนายพล หรือแบบใหญ่ๆขึ้นไปไม่มีเป็นหมื่นล้านหรอ โดยพลตำรวจตรีวิชัยนะคะ ก็ได้บอกว่าคืองี้นะครับ เอาเรื่องที่เขาพูดก่อน เขาพูดจริงหรือไม่ ก็ไม่รู้ เราต้องไปดูพฤติกรรมของเขาก่อน ตอนที่เขามาเป็นตำรวจ เขาอยู่ในอำนาจหน้าที่ หรือทำอะไรมาที่ไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น พวกตำรวจที่จับโต๊ะบอล เห็นไหมครับ บางคนยศนิดเดียว มีเงินในบัญชีเป็นหมื่นล้านก็มีนะครับ ก็ต้องไปย้อนดูประวัติของผู้กำกับโจ้ว่าตอนยศเล็กๆ เขาทำอะไรมาบ้าง ทำให้ชาวเน็ตได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของวงการตำรวจไทยที่ไม่ได้โปร่งใสอย่างที่ประชาชนคิด มีการให้ส่วยให้เงินรีดไถกันอยู่ ซึ่งคดีจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ เปิดราคาบ้านหรูผู้กำกับโจ้ สืบเนื่องจากกรณีคลิปหลุดผู้กำกับชื่อดังพร้อมกับพรรคพวกนะคะ ที่ได้ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาจนถึงแก่ชีวิต แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ได้มีหนังสือรับรองการเสียชีวิตที่ออกโดยโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ นครสวรรค์ระบุว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนั้นเสียชีวิตจากพิษสารแอมเฟตามีนค่ะ ซึ่งจากการเปิดเผยข้อมูลนี้นะคะ ยิ่งทำให้คดีดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าข้อมูลที่โรงพยาบาลให้นั้นขัดแย้งกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ ล่าสุดมีการออกหมายจับนายตำรวจผู้ก่อเหตุทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ และสามารถจับกุมได้แล้ว สี่ คนนะคะ ซึ่งยังคงหลบหนีอีก สาม คน และหนึ่งในนั้นก็คือผู้กำกับโจ้ค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เซ็นหนังสือให้พันตำรวจเอกทิติสัน หรือว่าผู้กำกับโจ้ออกจากราชการค่ะ โดยช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.ยังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านพักของพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์หรือว่าผู้กำกับโจ้ ภายในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านคันนายาวค่ะ พร้อมกับสั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจนครสวรรค์ ขออนุมัติศาลออกหมายจับพันตำรวจเอกทิติสันพร้อมกับพวกรวมเจ็ดนาย ขณะเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหกยังได้เข้าควบคุมบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้ได้สี่นายด้วยกัน จากจำนวนทั้งหมดเจ็ดนายนะคะ โดยสามารถหลบหนีการจับกุมไปได้สามราย รวมทั้งพันตำรวจเอกทิติสันหรือว่าผู้กำกับโจ้ด้วย ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถติดตามตัวได้แต่อย่างใดค่ะ ทั้งนี้นะคะ การตรวจค้นบ้านพักของพันตำรวจเอกทิติสันนะคะ หรือว่าผู้กำกับโจ้ ภายในหมู่บ้านปัญญาอินทรา ถนนปัญญาอินทรา เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นพบว่าปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ โดยมีบ้านสองหลังนะคะ ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นพบเพียงแม่บ้านชาวเมียนมาสองคนค่ะ จากการสอบถามแม่บ้านนะคะ ทราบว่าผู้กำกับโจ้จะเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์เข้ามาที่บ้านหลังนี้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ โดยบางครั้งเนี่ยจะมากับแฟนสาว แต่ส่วนใหญ่จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ ยังพบว่าบ้านพักหรูของพันตำรวจเอกทิติสันหรือว่าผู้กำกับโจ้ ภายในหมู่บ้านปัญญาโซน พี หนึ่ง จะมีการซื้อขายกันในมูลค่าไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการตรวจค้นบ้านพักหรูของพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้ เจ้าหน้าที่พบรถหรูที่มีชื่อของพันตำรวจเอกทิติสันเป็นผู้ครอบครองรถถึง ยี่สิบเก้า คัน ซึ่งขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการตรวจสอบว่ารถทั้งหมดมีที่มาที่ไปอย่างไร โดยจากการตรวจสอบนะคะ พบว่ารถยนต์หรูที่พบเนี่ยมีทั้ง Porsche Ferrari Lamborghini และรถอื่นๆเป็นจำนวนมาก รวมมูลค่ารถยนต์หรูดังกล่าวนะคะ มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ